สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 964 ค่ะ 964 ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือไม่ว่าจะเป็น LINE ID หรือว่าเบอร์โทร LINE ID แอดเป็นภาษาอังกฤษอันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดแล้วก็ VIPA วิภา ถ้าไม่สะดวก LINE โทรมาสั่งก็ได้ โดยแจ้งรหัสคลิปที่ 964 และตามด้วยสีค่ะ อยู่ตัวนี้จะเป็นผ้าชีฟอง ผ้าชีฟองค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะ หลายคนบอกว่าอยากได้งานเสื้อตัวยาวอ่ะตัวนี้นะคะ เป็นงานเสื้อตัวยาวแบบว่าเป็นเสื้อทรงสุภาพนะคะ แบบนี้เรียบเรียบโก้นะคะ จริงๆ ทรงประมาณนี้เนาะ มันส่งให้เราดูเหมือนแบบดูผอมและสูงนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบงานเสื้อตัวยาวอยากได้ปิดสะโพกปิดสะโพกคุมเป้าอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ยาว 26 นิ้วเลยนะคะ แต่ว่าไซส์นะคะ ตัวนี้นะคะน้องเป็นงาน free size อกเสื้อ 42 43 นะคะ มันวัดได้ 42 แก่ๆนะคะ ก็ประมาณ 42 43 คอคุณแม่อกจริงไม่เกิน 40 41 ใส่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้เนื้อผ้าดีมาก มันเป็นชีฟองเนื้อที่แบบมันมีความแบบหนาแน่นดูไม่บางไม่ปิวเลยค่ะ เนี่ย ดูมีความแน่นๆนะคะ มีความแบบเป็นชีมันไม่ใช่แบบหนักๆหนาๆเหมือนยีนเลยค่ะนะคะ มันเป็นชีฟองที่แบบมันเนื้อมันดีค่ะ ต้องการขายความเรียบโก้เนาะสำหรับงานตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ได้บางๆ แล้วก็ไม่เข็นไม่โป๊อะไรใดๆเลยนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าไม่บางบอกเลยว่าเนื้อผ้าดี ตัวนี้ น้องส้มให้ดูผ้านะ มีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะคะ เนื้อเขาเนี่ยค่ะ มันไม่ได้ปิวๆขนาดนั้นนะคะเนี่ยสำหรับเนื้อเขาเนาะมันไม่ได้ปิวๆขนาดนั้นนะคะ แล้วก็แบบตัวนี้คือแบบว่าอันนี้จะไม่ค่อยหวานแหละแต่ว่าจะเรียบโก้แทนนะคะ น้องจะเป็นงานคอกลมชิดคอนะคะ แล้วก็เจาะโปโลนะคะ ซึ่งโปโลมีจะเห็นว่ามันมีกระดุมแค่เม็ดเดียวใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ข้างในมันจะมีกระดุมค่ะ แต่ว่าเป็นงานที่ทำให้ดูยุ่งยากแล้วก็แพงขึ้นนั่นก็คือกระดุมซ่อนนะคะ กระดุมซ่อนแล้วก็ปิดแบบนี้นะคะ มันก็จะแบบเรียบเก๋เนาะเก๋ๆเนาะน้องจะเป็นงานกระดุมซ่อนนะคะ กระดุมจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะด้านบนนะคะ จะเป็นคอกลมชิดคอใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ค่ะสำหรับคอนะคะ ก็ปลดกระดุมคอ1เม็ดนะคะ แล้วก็สวมหัวลงมาได้เลยนะคะ หรือว่าด้านในเนี่ยคือกระดุมมันถอดใช้งานได้หมดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็แขนเนาะตัวนี้จะเป็นแขนลูกไม้นะคะ เป็นแขนกระบอกความยาวแขนนะคะ ตัวนี้ประมาณแบบครึ่งท่อนแขนด้านล่างอะค่ะ ประมาณเกือบ4ส่วนเลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าเสื้อเขาก็เป็นตัวยาวเนาะเราอยากได้ความเรียบเก๋เรียบโก้เนาะก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นแขนกระบอกขนาดแบบปกตินะ ไม่ได้ปลายบานนะคะ เพื่อให้ส่งเพื่อให้มันดูแบบไม่หวานให้คุณนายจ๋าค่ะ ดูเป็นลุคทางการนิดนึงเนาะแขนก็จะเป็นกระบอกปกติยาวลงมาประมาณ4ส่วนเกือบ4ส่วนประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้ค่ะแต่งจะเป็นลูกไม้แม้กระทั่งลูกไม้ที่ใช้ในการตกแต่งก็ยังไม่ได้เป็นดอกไม้จ๋าเนาะจะเป็นลายแบบเหมือนกราฟิกแบบนี้ค่ะ เป็นกลมๆเป็นกราฟิก แล้วก็เนื้อตรงนี้จะเป็นเนื้อ cotton นะคะ เป็นเนื้อ cotton จริงๆ คือไม่ได้โดนผิวหรอกนะคะ เพราะว่ามันจะมีซับในอยู่ข้างในนะคะ มันไม่ได้แบบโดนผิวแล้วก็ไม่โป๊เนาะเพราะมันจะเป็นรูๆนะคะ แต่ที่เห็นด้านในคือจะมีงานมีซับในให้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเทปลูกไม้อีกลายหนึ่งนะคะ ที่ช่วยตัดขอบเนาะเพื่อให้งานดู เก๋ไก๋และก็มีมิติยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากได้ชีฟองที่มันดูแบบหวานจ๋าๆมากๆเนาะอยากได้ชีฟองทำงานนะคะที่อยากได้ความสุภาพแล้วก็เก๋นิดนึงก็เป็นรุ่นนี้เลยนะคะแขนจะได้เป็นแขนลูกไม้ลายนี้นะคะลายกราฟิกเนาะลายกลมๆนะคะแบบนี้นะคะทั้งแขนเลยนะคะอันนี้ก็จะเก๋อยู่นะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะเป็นชีฟองแต่ว่าด้านหลังอันเนี้ยบอกก่อนนะว่าจะมีซับในแค่ด้านเดียวคือด้านหน้าเพราะว่ามันจะมีลูกไม้แล้วมันจะเป็นรูเนาะก็กลัวโป๊นะคะก็จะใส่ซับในด้านหน้าให้แต่ว่าด้านหลังอันเนี้ยคือจะไม่มีซับในเนาะไม่ต้องใส่ละค่ะเพราะว่าเนื้อเขาหนาแล้วล่ะเนื้อเขาหนาเขาหนักแล้วล่ะเพราะถ้าใส่มันก็จะดูพอง พุงพอกอะแล้วมันก็จะดูแบบดูตันดูเยอะไปหน่อยดูร้อนนะคะตัวนี้บอกเลยว่าเนี่ยค่ะสอดมือเข้าไปคือแบบไม่เห็นนะเพราะว่าเขามีน้ำหนักประมาณนึงแล้วก็เนื้อหนาเนื้อดีมากสำหรับตัวนี้นะคะเชียร์เลยเนาะลืมแจ้งราคาได้เลยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าส้มจะขึ้นราคาไว้ให้ตลอดทั้งคลิปนะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่729 บาทเท่านั้นปรับราคาลงขอปรับราคาลงนิดนึงนะคะก็แบบช่วยๆกันแล้วกันนะคะจากปกติ749 บาทที่เราเคยขายกันเนาะรุ่นนี้ขอปรับลงเหลือ729 บาทพอนะคะเหมือนเดิมถ้าคุณแม่โอนชำระจะส่งให้ฟรีค่ะเก็บปลายทางจะบวก50 บาทโปรโมชั่นก็คือเก็บปลายทางกี่ตัวก็ได้ในห่อเดียวกันนะคะคิด50 บาทนะคะก็จะเป็นประมาณนี้สีรุ่นนี้จะมีมาทั้งหมด4สีเดี๋ยวขออนุญาตแปะรูปสีไว้แล้วก็เดี๋ยวส้มเปลี่ยนให้ดูสัก2สีนะคะ เห็น ตัวนี้นะตัวนี้นะคะใส่กับกางเกงเห็นไหมคะกางเกงสีขาวสีดำโทนสุภาพเรียบร้อยคือจะเป็นประมาณนี้เลยถ้าเกิดใครคิดว่าความยาวมันยาวเกินไปเนาะ26 นิ้วก็คือง่ายๆคือแค่ทับเข้าไปในกางเกงอะค่ะแล้วก็ดึงจัดระเบียบเอาตามที่ถูกใจต้องถูกใจเลยนะคะไม่จำเป็นต้องไปจ้างเขาตัดก็ได้เนาะหรือว่าใครจ้างก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วแต่เลยแต่ว่านี่ค่ะก็คือแค่ใส่เข้าไปในกางเกงแล้วก็ทับแล้วก็ดึงเอาไปได้เลยไม่เสียทรงนะคะทับในกางเกงก็ได้หรือว่าใส่เป็นดีไซน์แบบนี้ก็ได้นะคะย้ำไซส์ให้นะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นไซส์42 43นะคะเป็นไซส์ free size 42 43 วัดได้ 42 43 ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน 40 41 ใส่ได้นะคะสีสีขึ้นหน้าจอให้ตอนนี้แล้วก็เราดูไปพร้อมกันนะคะสีแรกคือสีม่วงที่หนูใส่อยู่นะคะเป็นม่วงอ่อนเนาะเป็นม่วงอ่อนประมาณม่วงดอกมะเขือนะคะเป็นเฉดประมาณม่วงอ่อนม่วงอ่อนดอกมะเขือนะสีม่วงนะคะสีต่อมาสีชมพูค่ะอันนี้เป็นชมพูกลางๆนะคะไม่อมม่วงหรืออมส้มนะคะเป็นชมพูชีฟองที่เราขายกันปกตินะคะเป็นสีชมพูเนาะแล้วก็สีต่อมาเป็นสีเหลืองนะคะอันนี้เป็นแบบสีเหลืองโทนสดใสนะเป็นเหลืองสดใสนะคะใครอยากได้งานสีเหลืองนะคะโทนนี้เลยนะคะอันนี้ไม่ตุ่นเลยนะเป็นเหลืองโทนสดใสนะคะแล้วก็สีสุดท้ายนะคะสีสุดท้ายจะเป็นสีน้ำตาลซึ่งเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนน้ำตาลให้ดูนะคะเดี๋ยวส้มยืนม่วงให้ดูแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ729 บาทนะคะแต่บอกเลยว่าพอได้รับเนื้อชีฟองเนื้อนี้ไปอาจจะชอบเนื้อนี้นะคะเนื้อมันจะแน่นๆนิดนึงนะคะตัวนี้เนื้อดีเลยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้เราขายความแบบดูเรียบดูโก้เนาะก็จะแบบใช้ชีฟองเนื้อดีนิดนึงนะคะมันจะไม่ได้บางไม่ได้ปิวมากนะคะ อันนี้นะคะสีม่วงค่ะ ถ้าสนใจรหัสส้มใส่ไว้ให้นะคะสำหรับคุณแม่ลูกค้าใหม่ส้มใส่รหัสไว้ให้ได้บนซ้ายมือนะคะ แจ้งรับรหัสคลิป 964 นะคะ 964 แล้วก็สั่งสีนะคะ ซึ่งสีจะมีสีม่วง สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาลราคา 729 บาทค่ะ 964 ค่ะส้มใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะสำหรับโทนนี้ค่ะ คุณแม่จะเป็นน้ำตาลที่มีความแบบตุ่นๆนิดนึงนะแต่ว่าสีมันก็ไม่ได้มืดอะค่ะ มันไม่ได้เข้มหรือว่าตื้อขนาดนะคะ จริงๆสีเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบเฉดแบบเหมือนโกโก้โอวัลตินประมาณนั้น แต่ว่ามันไม่ได้มืดนะ มันไม่ได้มืดเข้มขนาดนั้นนะคะ ลองเทียบกับสภาพแวดล้อมก็ได้นะคะ ไม่ได้มืดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สีน้ำตาลเนาะอ่ะแล้วก็สีอื่นนะคะ ก็คือสีชมพูแล้วก็สีเหลืองสามารถสั่งได้นะคะ ถ้าถูกใจขออนุญาตเปลี่ยนให้ดู2สีก็คือสีม่วงแล้วก็สีน้ำตาลนะ รุ่นนี้นะคะถ้าสนใจถ้าชอบนะคะ โทรมาสั่งไลน์มาสั่งรหัส 964 นะคะ4สีขึ้นหน้าจอไปให้นะคะ หรือว่าส้มแปะรูปไปให้ดูท้ายคลิปนะคะ ย้ำไซส์ให้นะ ตัวนี้น้องเป็นงาน free size นะคะ อกเสื้อเนี่ยวัดได้จริงๆมันวัดได้42 แก่ๆค่ะ เกือบ 43 เลยนะคะ ก็คือขออนุญาต แจ้งว่าเป็น free size 42 แล้วกันนะคะ แต่มันวัดได้แบบ 42 นิดๆนะคะ 42 บวกนิดนึงนะคะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ 26 นิ้วนะคะ ราคาปรับราคาลงมาให้นิดนึงอยู่ที่ 729 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้รุ่นนี้บอกเลยว่าเนื้อชีฟองเขาจะแบบแน่นๆนิดนึงนะคะ เนื้อชีฟองเนื้อดีนั่นเองนะคะ มีซับในเฉพาะด้านหน้านะคะ ด้านหลังคือไม่มีแต่ว่ามันไม่บางไม่เห็นนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสีแบบสีเข้มสีทึบทั้งหมดด้วย แล้วก็เนื้อเขาแน่นนะคะ แต่ว่าด้านหน้าที่มีให้เพราะว่ามันจะเป็นแบบ น้องคือจะเป็นลูกไม้ตรงนี้เนาะมันจะเป็นรูๆนะคะ เดี๋ยวก็จะโป๊เห็นเนาะแล้วก็งานแขนค่ะจะได้เป็นงานลูกไม้นะคะ เนื้อ cotton นะคะ น้องเป็นเนื้อ cotton แต่ว่าจะเป็นลายกลมๆแบบนี้เป็นลายกราฟิกนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะแบบดูไม่หวานจ๋านั่นเองนะคะ ก็ ฝากรุ่นนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้คือบอกว่าเลยว่าเป็นแบบที่เคยทำแล้วก็เคยลงขายแล้ว แล้วก็ตัวนี้คือ rerun มาอีกรอบหนึ่งนะคะ rerun มาอีกรอบหนึ่งคือน้องก็มีคนชอบอยากได้ทรงนี้แหละนะคะส้มก็ rerun รุ่นนี้มาอีกรอบหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ รอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้นะคะ เดี๋ยวส้มแปะภาพนิ่งไว้ให้ค่ะ